ทำไมต้องอบโอโซนในรถ เพราะอะไร ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้แก้มจะมาพร้อมวิธีกำจัดแบคทีเรีย และลดกลิ่นในห้องโดยสารรถยนต์ของพวกเราค่ะ ทำยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่มักเจอเชื้อแบคทีเรียในห้องโดยสารเรา จากการสัมผัส จากการ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็กลิ่นบุหรี่ แล้วก็กลิ่นอาหารนะคะ แต่ทีเนี้ยลูกค้าก็จะแก้ปัญหาด้วยการฉีดสเปรย์ดับกลิ่น แต่มันก็ไม่หาย วันนี้ออโต้พลัสจะมาแนะนำโอโซนในรถนะคะ โอโซนคืออะไร งั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยค่ะ โอโซนคือโมเลกุลที่ประกอบขึ้นจากอะตอมของออกซิเจน สาม นะคะ หรือเราเรียกกันว่า โอ ทรี นะคะ มันจะทำหน้าที่ฆ่าแบคทีเรีย และก็ทำให้มีอากาศอันบริสุทธิ์ ประโยชน์ของโอโซนมีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นอันไม่พึงประสงค์ได้อย่างรวดเร็ว สอง ช่วยยับยั้งและทำลายการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะกับเชื้อแบคทีเรีย สาม ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์สลายก๊าซพิษต่างๆ และก็ไม่ก่อให้เกิดสารพิษตกค้างในอากาศด้วยนะคะ ถ้าเราอบโอโซนเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็จะช่วยให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการอบโอโซนของเครื่องแต่ละเครื่อง และก็การใช้วิธีที่ถูกต้องนะคะ ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็จะเป็นอันตรายกับเราได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยการอบโอโซนของ Autoplus ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วสนใจนะคะ ตอนนี้ Autoplus จัด Promotion สปารถยนต์ ห้าร้อย บาทค่ะ อ่า บล็อกอินกันเข้ามาได้นะคะ ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ